สวัสดีครับ ผมวุฒิจากเศรษฐีไม่มีนายนะครับ วันนี้วันที่ 19 กรกฎาคม 2565 นะ ตอนนี้เวลาตี 3ครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนมาซื้อทุเรียนนะ จริงๆ เมื่อวานผมแอบไปเติมของมา ผมไปซื้อเงาะมาครับ ตอนแรกคุยกันไว้โลละ26นะ แต่เขาลดให้โลละ25ผมไปลงของเสร็จแล้วผมก็ขับรถมาที่ตลาดเมืองทองต่อเลยอ่ะ ตอนนี้เรามาถึงแล้วครับ เนี่ยครับ สวยๆเลย เป็นร้าน JN ทุเรียนจันทร์นะ รอบนี้ที่เข้าลงไปที่ใต้ไปทำของเองครับ คือไปดูของเอง ผมว่าโอเคนะ ละเอียดดีครับ มีหลายคนบอกว่าให้ผมถ่ายตอนมาคัดของให้ดูหน่อยนะ เดี๋ยววันนี้เราจะเอากล้องมาติดหัวดีไหมเปลี่ยนบรรยากาศกันบ้าง น่าจะโอเคนะ อ่ะโอเค เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเอากล้องมาติดไว้ที่หัวนะ แล้วก็มาคัดทุเรียนกัน เดี๋ยวถ้ามันดูน่าเวียนหัวเกินไป เดี๋ยวผมจะตัดออก แล้วก็ไปเจอกันที่ร้าน <laughs> ตอนเราแกะครับ เดี๋ยวเรามาคัดของกัน มาดูมุมนี้กันบ้าง อันดับแรกเลยหาทรงที่เราชอบนะ แล้วก็ฟังเสียงกัน เสียงเนี้ยเสียงลงแล้วครับ เดี๋ยวผมจะใช้ไม้นะ ทุกคนจะได้ฟังแบบง่ายๆหน่อย เนี่ยนะ เสียงนี้เสียงลงแล้ว มีความหลวมนิดๆ ถือว่าใช้ได้ คือผมได้ลูกได้ทรงแล้วได้เสียงแล้ว ผมก็ตัดขั้วเลยไล่น้ำครับ ตัดไม่ต้องเยอะนะ ไล่น้ำก็ตัดขั้วแค่นิดเดียว ครับ ตัดบางๆครับ แค่เนี้ย ก็พอละ ใช้ได้แล้วครับ ก็ร้านพี่เขาฟรีสไตล์นะ เลือกได้ตามสบาย ตัวนี้เป็นทรงหนามจีบ ให้ทุกคนไปหาข้อมูลเอาเองนะ ถ้ามาอธิบายในคลิปมันจะยาวครับ อันนี้คือเสียงลงนะ เนี่ยใช้ได้ครับ เสียงหลวมนิดหน่อย ถือว่าโอเคนะ ลูกนี้ได้4ภูครับ ก็วิธีเช็คของผมก็ฟังเสียงเอาหลักๆเลย แล้วก็ขั้ว ลูกนี้ขั้วโคตรแข็งเลยครับ ใช้ได้ แล้วก็น้ำหนักต้องไม่ตึงมือมากนะ น้ำหนักต้องไม่หนักมาก ลูกนี้ใช้ได้ แล้วก็ชุดนี้พี่เขาไม่ได้ทำน้ำยามา โอเคเลย ตัดขั้วปุ๊บไล่น้ำ ถ้ามีน้ำดันออกมาเนี่ย เราก็สามารถเอาลิ้นแตะชิมน้ำได้ ถ้ามันมีรสชาติหวานนิดหน่อย คล้ายๆเกสรดอกไม้เนี่ย ใช้ได้เลย คือทุเรียนแก่แล้ว แต่ตัวนี้รู้สึกว่าแห้งมาก น่าจะไม่ใช่ทุเรียนอมน้ำนะ แห้งมากครับ น้ำไม่ดันเลย ลูกนี้น่าจะโอเค ใช้ได้ ผ่าน ประมาณนี้นะ เนี่ยครับ อันนี้น้ำจีบ เนี่ย ขั้ว บวมๆเป่งๆแข็งๆ ผมว่าถือว่าโอเคแล้วนะ ลูกนี้หนามไม่สะท้อนแสงนะ เสียงเป็นไงบ้าง โอ้โห ใกล้สุกแล้วครับ ปลายหนามก็ใช้ได้นะ ปลายหนามสีน้ำตาลเข้มแล้วครับ เนี่ยครับ ปลายหนามต้องสีน้ำตาลเข้มจริงๆนะ มันถึงจะเอาได้ มันจะมีหนามหลอกอ่ะ เป็นสีน้ำตาลร่องก็แห้งๆ เนี่ยครับร่องเป็นสีน้ำตาลนะ มันจะมีหนามหลอกคล้ายๆแบบเนี้ย มือใหม่ต้องระวังดีๆครับ ผมเจ็บมาเยอะ อันนี้เสียงลงครับขั้วยังสดเสียงลงละ ใช้ได้ครับ ใช้ได้ ร่องก็น้ำตาลเข้มแล้วนะ ปลายหนามก็น้ำตาลเข้มใช้ได้ครับลูกนี้ โอเค อุ้ยลืมไล่น้ำ โอ้ยแป๊บเดียวครับ ได้ไปหลายลูกเลย เสียงลงทั้งนั้น ไล่น้ำครับ ตัดขั้วไล่น้ำ ลูกนี้สุกแล้ว เนี่ย ใช้ได้เลย ตัดขั้วไล่น้ำไป ลูกนี้4 ภู 5 ภูเต็มๆเลย อ่ะ อันนี้ลูกเล็กนะ แต่ว่าได้ภูเยอะ เปลือกบางดีด้วย ใช้ได้ เนี่ยครับ หนามนี้มันจะ หลายคนนะ อาจจะโดนหลอกเนี่ย หนามนี้ร่องไม่น้ำตาลนะ แล้วก็ปลายหนามก็ไม่เห็นสีน้ำตาลเข้มเลย เนี่ยครับ เป็นสีเดียวกันเกือบทั้งลูก ก็ให้ทุกคนฟังเสียงเอา และขั้วเขาต้องสดนะ ตัวนี้ขั้วเขาจะไม่แข็งครับ มันจะเป็นขั้วหวาย ขั้วไม่แข็ง ฟังเสียงลงเอาครับ แต่ข้อสังเกตทุเรียนแก่อีกอย่างหนึ่งก็คือ ถ้าเราเจอหนามแบบหนามหักๆอย่างเงี้ย ลองหยิกดูครับ ลองดึงดู ถ้าทุเรียนแก่คือหนามมันจะเหนียวนะ หนามมันจะเหนียวครับ เนี่ย เจอหนามลักษณะเนี้ย ลองหยิกดูครับ ตัวนี้ใช้ได้เลย เหนียวมาก ถ้าทุเรียนอ่อนนะ ถ้าเจอสภาพแบบเนี้ย ลองหยิกดูครับ มันจะขาดง่าย อันนั้นคือทุเรียนไม่ค่อยดี บางทีอาจจะแก่นะ แต่ว่าเนื้อไม่ค่อยดีครับ มันแก่ยังไงไม่รู้นะ มันจะอธิบายไม่ถูก ทุกคนต้องเจอด้วยตัวเองแล้วก็สังเกตครับ อ่ะ ประมาณนี้ ฟังเสียงจากมีดมันก็ แล้วแต่คนถนัดนะ แต่ว่าคลิปนี้ผมจะใช้เป็น ไม้เคาะเอา เนี่ย เห็นไหม พี่เขาเคาะอยู่เนี่ย ใช้ได้เลย เนี่ย ใกล้จะได้ขายแล้วครับ โอเค เนี่ยครับ มีน้ำดันออกมานะ ตรงเนี้ย ลูกนี้น้ำดันดี ก็เราสามารถเอาลิ้นแตะชิมน้ำได้เลย ลูกนี้ น้ำของเขามีความหวานขึ้นมาแล้ว ใช้ได้ แก่แน่นอน นะครับ ตัดขั้วไล่น้ำก็ประมาณนี้ ตัดบางๆ ไม่จำเป็นต้องใช้มีดแพงนะ กีวีก็ได้ โอ้โห เลือกไม่ถูกเลยทีเดียว อ่ะเสียงลงแล้ว เลือกให้หนำใจกันไปเลยครับ <laughs> มั่วตอนนี้มั่วแล้ว เลือกไม่เป็นเข่งแล้วครับ มองไปลูกไหนก็สวยนะ โหดูเนี่ยโห โอ้โหเสียงลง เนี่ยนะที่พี่เขาได้ทำไมถึงได้ทรงสวยๆมาเป็นเบอร์กล่องทั้งนั้นบางลูกมันก็จะเป็นหนามจีบเนี่ยอย่างเงี้ย หนามจีบนะเนี่ยครับ อันนี้เขาเรียกหนามจีบกล่องไม่เอา แล้วก็บางลูกเนี่ยมันจะเป็นพวกรังมดหรือว่าเป็นหนอนไต่เป็นตำหนิผิวเนี่ยครับ นิดๆหน่อยๆแล้วก็ได้มาละเป็นทรงสวยๆ อันนี้โอเคครับเสียงลงละใช้ได้ ไล่น้ำไป ปุ๊บ เอาลงเข่งเลยครับหลายคนมาเลือกของก็ใช่ว่าจะได้สเปคเดียวกับผมนะเพราะว่ามันสเปคใครสเปคมันครับ เลือกทุเรียนเหมือนเลือกสาวแหละ มันอยู่ที่สเปคของคนครับ ลูกนี้อ้วนดี สุกยากนะสุกยาก ก็เสียงยังแน่นอยู่นะ ก็ถือว่าใช้ได้ปิงบวมละเนี่ยครับปิงบวมเนื้อเยอะครับเนื้อเยอะสุกยากนะลูกนี้ ต้องทำน้ำยาช่วยหน่อย เราจะไปไหนดี <laughs> มีแต่สวยๆ ดูสิ เลือกกันไม่ถูกเลยทีเดียว คุณดูหนามนี้สิ <laughs> หนามนี้ไม่ได้นะไม่น่าได้อะแต่ว่าเสียงลงแล้วครับ ไม่ต้องห่วงเลย เนี่ยเป็นขั้วปิงเอ้ยเป็นขั้วหวายนะเป็นขั้วหวายเนี่ยขั้วมันจะอ่อนมันจะดูที่ขั้วไม่ได้ถ้าขั้วอย่างเงี้ยมันต้องสังเกตตรงที่ขั้วแข็งๆเนี่ยขั้วอย่างเงี้ยเขาไม่ได้เรียกว่าขั้วหวาย เขาเรียกว่าขั้วอะไรไม่รู้ <laughs> เนี่ยมาอีกแล้ว ฮึบ เนี่ยครับมันจะเป็นพวก รังมดรังหนอนหนอนไต่เนี่ย นิดๆหน่อยๆตำหนิผิว อันนี้เสียงลงแล้วครับใช้ได้เลย ขั้วแข็งด้วย ตัดขั้วไล่น้ำไป ปั๊บใช้ได้แล้วโอ้ยลูกนี้น้ำดันดีมาก ชิมหน่อย หวานเจี๊ยบโอ้โหหวานเลย ผ่านน่าจะพอประมาณแล้วเนาะเป็นไกด์ไลน์ครับในการเลือกของ เนี่ย จริงๆผมแทบไม่ต้องเดินเลือกเลย <laughs> พี่หน่งจัดการให้ เนี่ยครับ เสียงลงแล้วนู่นอ่ะ เนี่ยครับโอ้โห5 ภูเต็ม ใช้ได้นะ เจ้านี้ทำของแบบละเอียดมาก ลงไปทำของเอง ผมชอบ เนี่ยครับ ใกล้จะสุกแล้ว พรุ่งนี้น่าจะขายได้แล้วครับ โอ้ย ทรงกลมๆเลย วันนี้ไม่มีใครมาเลือกของนะ ลงของจะหมดลำแล้วครับ ไม่มีใครมาเลือกเลย มีแต่ผมเจ้าเดียวเนี่ย เดี๋ยวรอทุกคนไปดูผมขาย ไปดูเนื้อกัน ว่าเป็นยังไงบ้าง ลูกนี้อย่างสวยเลย เนี่ยครับ เขียวตำลึงนะ ใช้ได้อยู่นะ เอาไป เอาไป เอาแน่นๆไปบ้าง เป็นตำหนิผิวนิดหน่อย ฮึบ โอ้โห กลมๆเลยครับลูกนี้ เสียงแน่นดีมาก เสียงป๊อกเลย ลูกนี้ก็เสียงลงละ จัดไป น่าจะโอเคแล้วเนาะ พอเป็นแนวทางในการเลือกของครับ เราฟังเสียงเป็นหลักเลยแหละ ฟังเสียงแล้วก็คั่วต้องสดนะ ลูกนี้ก็ชอบหนามเขา เนี่ยครับ มีบางคนเขาก็บอกว่าดูตรงหนามเนี่ยครับ ตรงร่องเนี่ยนะ หนามตรงร่องเนี่ยเขาต้องหันหัวออก หันหัวออกจากกันครับเนี่ย เห็นไหม หันหัวไปคนละฝั่ง มันต้องงอแล้วนะ เนี่ยครับ มันต้องไม่ตรงครับ ถ้าหนามตรงเนี้ย ถ้าหนามมันตรงคือทุเรียนมันยังอ่อนอยู่ เขาเรียกว่าหนามสู้มือนะ หนามมันต้องหลบมือครับ เนี่ย เขาจะเรียกว่าทุเรียนแก่ แล้วก็ตรงร่องเนี้ย ตรงร่องเนี้ย หนามก็จะต้องชนกันด้วย เนี่ยครับ ปลายหนามต้องหันเข้าหากัน เนี่ย ตรงเนี้ย มันต้องชนกันนะ อันเนี้ยเขาจะเรียกว่าทุเรียนแก่ ก็ลองเอาไปแบบศึกษาหาความรู้กันเอาครับ บางทีมันก็ไม่ตรงตำราเสมอไปนะ เราก็ต้องดูหลายๆปัจจัย แต่หลักๆเลยก็ตัดขั้วชิมน้ำ เนี่ยครับ มีรสชาติหวานใช้ได้ แล้วก็เสียงก็ต้องหลวมหลวมสักนิดก็ได้ ลงของใหม่ๆเนี่ยมันจะดูง่ายครับ เสียงหลวมนิดๆก็ใช้ได้ละ คั่วสดๆเนี่ย ถือว่าผ่านใช้ได้เลย ตอนนี้ผมก็เลือกเสร็จแล้วนะ ตอนแรกกะจะเอาแค่500โลครับ เลือกไปเลือกมาได้ประมาณ600โล มีสุกเยอะนะ ผมเคาะไปเจอสุกผมก็เอาเก็บใส่เลยครับ ไม่ได้แยกออก สุกเยอะมาก ประมาณ200โลได้ลูกสุก ในกองของผมนะ ทรงประมาณนี้โอเคไหมผมว่าโอเคนะครับ120 บาทกลมๆเลย บางทีบางลูกผมก็ช่วยทรงไปบ้างก็อย่างตัวนี้ลูกเล็กใช่ไหมล่ะ ทรงก็ไม่ค่อยกลมเท่าไหร่อันนี้ผมก็ช่วยไปครับอ่ะเดี๋ยวไปดูตัวสุกบ้างเนี่ยครับตัวสุกเยอะของผมก็200ละตรงนี้อีกครับประมาณ100 กว่าโล นะครับในนี้ก็มีก็ถ้าใครสนใจลองติดตามเฟซพี่เขาได้เดี๋ยวผมจะขึ้นหน้าเฟซไว้ให้ครับเผื่อมีของลงนะพี่เขาก็จะโพสต์ลงในเฟซลองติดตามไว้ครับก็โอเคครับเดี๋ยวเราไปเจอกันที่อำเภอพนานิคมจังหวัดสกลนครนะเดี๋ยวเราไปดูรีวิวเนื้อท้ายคลิปครับว่าสีเนื้อจะโอเคขนาดไหนตอนนี้ก็มาเปิดร้านแล้วครับ ตอนนี้เวลาประมาณ บ่ายโมงครึ่ง นะมาเปิดร้านสายครับกว่าผมจะมาถึงบ้านพอดีผมเอารถคันนี้ไปเปลี่ยนน้ำมันเครื่องก็เอารถพ่อมาใช้ครับพอดีเอารถตัวเองไปจอดจัดทรงหน่อยครับเพราะว่าทรงยังไม่ถูกใจนะก็เลยเอารถไปจอดไว้อ่ะโอเคครับลูกแรกนะ เดี๋ยวเรามาดูเนื้อกัน สุกแตกแล้ว เนื้อจะแห้งไหม ไส้ไม่ซึมนะถือว่ารับได้ครับเปลือกก็ค่อนข้างบางครับ ลูกเล็กแหละโอ้โห โอ้ขีดมาได้ไงแบบนี้ ล่อไปซะถึงเม็ดเลยครับ <laughs> อ่ะ พูแรกออกมา สีไม่เข้มนะ สีได้เป็นเนื้อ2บวกครับเราจะยังไม่ตัดสินใจนะเพราะว่า มันเป็นลูกเล็กครับเดี๋ยวรอดูลูกต่อไป
หมดบอกวันนี้เพิ่งมาถึงค่ะแกะวันแรก
เพิ่งมาถึงครับ <laughs> เดี๋ยวมาต่อกันครับเมื่อกี้ผมแกะให้ลูกค้าไปนะไม่ได้ถ่ายต่อครับ <laughs> พอดีลูกค้ามายืนรอ ก็เดี๋ยวเรามาต่อกันที่ลูกที่2ของเราดีกว่า จริงๆผมแกะไป 2-3 ลูกแล้วนะ แกะให้ลูกค้าไปครับสีสวยมากเลยเป็นเนื้อหนึ่งนะ อ่ะเนี่ยครับ เห็นแวบแรกก็สีแบบ สีพรีเมียมเลยแหละ ใช้ได้ กลิ่นมาเลยครับ <laughs> อย่างหอม โอ้โห สุดยอดครับได้เนื้อหนึ่งนะ รอบนี้ขอเนื้อหนึ่งทุกลูกไม่ทุกลูกแหละโดนไปแล้วลูกแรกเลย เป็นเนื้อสอง ที่เหลือคือขอเนื้อหนึ่งล้วนๆน่าจะดีนะ <laughs> สวยๆเลยครับใช้ได้ ลูกนี้ใช้ได้เลย มาดูภูใหญ่กันหน่อย วันนี้ไม่ได้รับมีดครับ มีดไม่ค่อยคมละ โอเค สีสันประมาณนี้ครับ มีอมน้ำ มีแอบอมน้ำนิดหน่อยเนี่ย เม็ดสุดท้าย อ่ะ เดี๋ยวลูกนี้เราพอก่อน แล้วมาเจอกันลูกต่อไปครับ เดี๋ยวมาต่อลูกนี้กันครับ ลูกนี้สุกพอดีนะ เนื้อแฉะอยู่นะนิดนึง เป็นเนื้อสุก ค่อนข้างสุกมากเลยแหละ แต่ว่าสีสวยมาก สีสวยจริงครับ แต่เนื้อแอบแฉะไปนิดนึง น่าจะเกือบสุกคาต้นเลยนะลูกนี้ ต้องรอดูพวก2วัน3วันสุกเนี่ย เนื้อจะสวย เนื้อจะแห้งดี แต่ว่าสีแบบใช้ได้เลยนะ สีโอเคมาก สีสวยมากครับ ได้เนื้อเยอะแฮะ ชุดนี้น่าจะกำไรดีครับ เปลือกไม่หนา ได้เนื้อเยอะครับ แล้วก็สีสวยด้วย เม็ดก็กลางๆนะ ไม่รีบ แต่ก็ไม่โตมาก เม็ดกลางๆโอเค ลูกนี้เสร็จไปแล้วครับ สีสวยเลย ตอนนี้ก็4 โมงกว่าๆแล้วนะ ให้ดูสีเนื้อหน้าร้านครับ สีประมาณนี้เลย เนื้อหนึ่งแทบทุกถาด อ่ะ วันนี้เรามีองุ่นมาด้วยครับ ต้นทุนมาโลละ80 บาทนะ มันลังละ320 บาทครับ ลังหนึ่งมีอยู่4 กิโล ขายง่ายดี ก็เหลือไม่เยอะแล้วครับ เหลือประมาณ2ตะกร้ากว่าๆนะ ใช้ได้อยู่ แล้วก็เรามีเงาะบึงกาฬครับ เงาะนี้ผมได้มาจาก FC ท่านหนึ่งนะ <laughs> พอดีมี FC ติดตามแฟนเพจอยู่ครับ เขาทักมาว่ามีเงาะ ผมก็เลยลองถามดูว่ามีเงาะสวยไหม เขาบอกว่ามีครับ ผมก็เลยลองไปเอามา ลูกก็ค่อนข้างสวยอยู่นะ ลูกสวยครับ แต่มันก็จะมีเขาเรียกว่าอะไรนะ มันจะมีขนหยิกๆเนี่ยปนอยู่บ้าง จะมีขนดำบ้าง เล็กน้อย มีปนเล็กนิดหน่อย ก็ใช้ได้ครับ ราคาเราคุยกันไว้โลละ26นะแต่ว่าเมื่อคืนผมได้25ได้มา27ลังครับ วันนี้เป็นวันที่20แล้วนะครับ เมื่อวานผมไม่ได้ปิดคลิป เดี๋ยวผมถือโอกาสปิดคลิปวันนี้เลยละกันครับ ก็หวังว่าคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนไม่มากก็น้อยนะครับ อย่าลืมเอาไปปรับใช้กันดูครับ ไม่ต้องทำตามผมหมดทุกอย่างก็ได้นะ เพราะว่าผมเองก็ยังรู้ไม่หมดทุกเรื่อง เอาเป็นว่าอะไรที่ผมพอจะเอามาแบ่งปันได้ ผมก็เอามาแบ่งปันแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยครับ เอาไว้เรามาเจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ